1คู่ทีเด็ดในวันนี้ครับ สวัสดีครับผมซูแบงค์นะครับวันนี้ครับผมมี 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเราเองนะครับก็คือลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันในเวลา 3 ทุ่มนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเก็บความรู้ของวันนี้นะครับขอฝากกลุ่มบอลเล็กๆน้อยๆไว้กับพี่ๆหน่อยละกันพี่ๆคนไหนครับกำลังหากลุ่มบอลที่น่าสนใจนะครับผมแนะนำเป็นกลุ่มของผมเลยที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับอยากได้บอลสดบอลสเต็ปชุดโครงการทีเด็ดตัวเน้นในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับสนใจ SSB20 มาได้เลยนะครับเข้ากลุ่มฟุตบอลวันนี้ครับมีเสื้อแบบนี้เลยนะครับผมมีเสื้อแบบนี้ไว้แจกกันด้วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างกลุ่มของพวกเราทั้ง10กลุ่มนะครับแล้วก็อันนี้เป็นผลงานที่ผมรันไว้คร่าวๆตลอดทั้งวันนะครับ ไปต่อครับกับตารางคะแนนตอนนี้ครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่1ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งมาทั้งหมด24นะครับชนะ17เสมอ6แพ้ไป1ครับมี57แต้มส่วนวูฟนะครับอยู่อันดับที่17ของตารางครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับวูฟแข่งมาทั้งหมด24นะครับชนะไป5เสมอ4แพ้15มีอยู่19แต้มนะครับเราดู Head to Head กันครับ5ครั้งที่เราเคยพบกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไป4ครั้งเลยแล้วก็วูฟแฮมป์ตันชนะไป1ครับเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลครับบุกไปชนะวูฟแฮมป์ตัน2-1ครับ เราไปดู5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป2เสมอ1แพ้2นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับเอเวอร์ตันไป2-2ครับ ส่วน5เกมหลังสุดของวูฟนะครับชนะไป2แพ้ไป3ครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะแบล็คเบิร์นโลเวอร์มา 2-0 เรามาดูแฮนดี้แคปครับเปิดมาที่ 2.25 นะครับตอนนี้ขยับลงเหลือ 1.75 แล้วจ่ายให้กับลิเวอร์พูลนะครับน้อยกว่านะเฉพาะ 1.75 นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจ เรามาดูที่ 1x2 นะครับบ่งบอกว่าวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะไม่แพ้เลยเพราะว่าจ่ายลิเวอร์พูลแค่1เองครับจ่ายวูฟชนะเนี่ย11เลยแล้วกันถือว่าเยอะเลยนะครับเยอะมากๆเลย เรามาดูสูงต่ำมันครับเปิดมาที่ 3.5 ถึง 3.75 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ขยับลงมาเหลือ 3.25 แล้วยิง3ลูกเราเสียครึ่งครับยิง4ลูกเราได้กินเต็ม และส่วนใหญ่นะครับจ่ายสูงเนี่ยน้อยกว่าต่ำนะครับจ่ายสูงประมาณ 0.88 ถึง 0.89 นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูสถิติตารางทั้งซีซั่นนี้ของเขาดีกว่าครับลิเวอร์พูลครับเล่นในบ้านเนี่ย11 ครั้งนะครับชนะไป8เสมอ2แพ้1แพ้แค่นัดเดียวเองนะครับส่วนวูฟนะครับการออกไปเยือนของเขาเนี่ย12 นัดนะครับชนะไป2เสมอ3แพ้ไปถึง7เลยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับวูฟทั้งเล่นในบ้านทั้งนอกบ้านเลยครับน่าเป็นห่วงพอๆกันเลยเรามาดูหน้าเว็บกันหน่อยครับตอนนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีกฎที่ 1.75 น้ำ84นะครับค่อนข้างสวยงามโอเคเลยนะครับส่วนสูง 3.25 นะครับจ่ายน้ำ90เนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะเกินไปอยู่นะตอนนี้นะครับรอไปเล่นตอนมันเป็นบอลสดดีกว่า วันนี้ครับผมขอฝากไว้หน่อยนะครับจัดหนักจัดเต็มลิเวอร์พูลได้เลยครับ2เม็ดเฮเบา3เม็ดเฮดังมีแน่นอนครับ ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ